ครั้งที่หกสิบสามวันที่สิบเอ็ดมกราหกเก้าปีทีสองบวสวดจุลชัยประกรณะโมมีพุทธเจชะลาตตะณะตยะธรรมนิกาเตชะปัสธิปาสิีเทวานารายปะปรมีสุลาสิทธิพมาจักอินทาจักจกัตุโลกา ขีสุธาธานุขัชชาชยชยวรุณะมุขยะศาสตราชยชยะจังปาที่นาคุณขันธทกะยชยขจชกนักตุรงสุกัลภุจงศิหพยขาธีปาชยชยวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุทินรดีชยชยะสุกาสุกาชีวีชยชยะตอรณีตะเดสะธาสุชัยยาชยชยะ ธรณีสันกิ์ศรัทธาชยะชยะมังกราตัญญาภวะคเขชยยะชยะวรมัยักเขชยยะชยะนักเสุระผู้ชะเตชาชยะชยะพัมเมนทัคขนาชยยะชยะราชาที่ราชาใจชยะชยะปัทวิงสัพพัมชยะชยะอาราตาปเจกะพุทธสาวังชยะชยยะมหสุโระอหิริเทวาชยะชยะพัมมาสุรโขชยะชยะนาโกวิรุณโกวิรูปโก จันทิมาะวิอินโธจะเวนะเกยโยจะกุเวโรวรลโนปิจักอคิวายโยจกปาจุนโงภูมาโรทัตตรัตโกอัฐารสะมหาเทวาสิตตางปัสะอาทยโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะราโมพระวัน ายัมมาลัจจปาปิมะโตปราเิโยผู as, ้โคสยัมโพธิมันเตปรโมทิตาชยัตถาพัมมัคณาเมหิสิโนเชโยปิพุทธสักสิปิมะโตอยัมมาลัจจปาปิมะโตปราเิโยผู้โคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยัตถาอินทคณาเมหิสิโนเชโยปิพุทธสักสิปิมะโตอยัมมาลัจจปาปิมะโตปราเิโยผู้โคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยัตถาเทวคณาเมหิสิโนเชโยปิพุทธสักสิปิมะโตอยัมมาลัจจปาปิมะโตปราเิโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนักหนามเฮสิโนโยบิพุทธสัตติปิมาโตอายังมารัชกาจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคขนาอเมเหซิโนสยบิพุทตสัตติปิมาโตอายังมารักจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสัภามังขนาเมเฮสิโนเยันโตโพธิยามุเรศกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวัง วิเชโยโหยเชยาสูตรชยะมังคเรออราชิตาปันังเกศิเสปฐาวิปุขคเรออภิเสเกศภาพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนักขต่างสุมังคลังสุปภาตังสุขุทิตังสุขโนสมโตจัสวิตังพรามัจาลิสุปัทคินังกายยกรรมังวาจากรรมังปัทคินังปัทคินังมโนกรรมังปณิทิเตปัทคินาปัทคินานิกัรตวานะพันตเถิปัทคินีเตอัฐปัฏฐาสุปิตาวิรหาพุทธสาสนี อะโรคาสุปิตาโหตะสหัสเปหิยาติพิสุนันตุโฟนโตเยเทวะอสมิงธานีอธิกตาทีขายุตกาสัทธาโหนตุสุปิตาโหตุสัพพัารักขันตุสัพพสัสตานังรักขันตุชิตาสาสนังยาคาจิป,ปัฒนาเตสงสัพเพปูเดตุวโนรัฐายุตกาเลปวัฏสตุสวัสงวัสาวาหากาโลคาจิปัตฐาาเตสะนิวาเรนตุจัตสัพพธา กายาสุขังจิตตสุขังอัตถันตุยะระหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสาวัติยามวิหารติเจตวันนีิอนาตปินทิกัสสะอารามตีตตะโขภะคะวาปิคูอามันเตสิปิโกวติปะตันเตติเตปิคูภะคะวโตปัจจสุสุภะคะวาเอกตะทโบจัะ ปาทวาพิกเวตตาคตาังานุปาทวารตตาคตานางติตาวาสตาตุัมาติตาธรรมะนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจาติตังตถาคตโตอภิสุพิสิอภิสมเณติอภิสัมพิชวาอภิสมเณตวาอจิกติเตเสติปัญญาเปติปัถตะเปติวิวารติวิภัจติอุตานิกะโรติสัพเพสังขาราอนิจาติ อุปาทาวาภิกเวเตถาคตานังอนุปาทาวาถาคตานังติตาวสาถาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาปัะเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอะพิสัมพุทิอะพิสเมติอะภิสัมวิชวะพิสเมตวาอาจิกติเตเตติปัญญาเปติปัฏถาเปติวิวารติวิปัจจิติอุตานิกะโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกเวเตถาคตานังอนุปาทาวาถาคตานังติตาวสาธาตุธรรมติตาธา กรรมนิยามตาสัพเพธรรมานตตาติอังตถาคตโตอภิสัมพุทิอภิสเมติอภิสัมวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐะเปติวิวัติวิภัชติปุตตานิกโรติสัพเพธรรมานตตาติอิทัมโวจัพขวะอัตมนาเตปิคูภะควะโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดพัฒเทกะตตะคาถาอติตังนานวาขเมยยะนปกปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะยะตีตังปะฮีนันตังอปปัตตันจะอนาคาตังสิ่งเป็นอดีตก็รักไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังอุปังตังวิทามนุรูหะเย ผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่มองแงนคลอนแคลนเขาควรพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจัดมาตปังโกชัญญามาัคระนังชุเวความเพียปรปิดติดที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พวกนี้นักฮิโนสังฆะรันเตนะมหาเสเนนะปัจจุนาเพราะการขัดเพี้ยนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเทวังวิหาริ มาตาปิอโหรัต,ตะมะตังตังตังเวพัตเทกะรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดครั้งทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราติเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคปัจเจเวขณะ สัพเพสังขาราอัินิการสังขารคือร่างกายจิตใจแต่รูปทมนามทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปทมนามทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแรมไม่ใช่สังขารทั้งหมดทงสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมะระนณะความตายเป็นของยั่งยืนอักัรมยามาิทตพังอเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปะปิโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอ,อิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช ปังกายุอจิรังร่างกายนี้มิได้ดังอยู่นานอกเตตะวิญญาโนครั้นปาศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสตสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกบับอินขลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนผืนมิพัดถังหาประโยชน์นี้ได้อดิจาวะตะัดสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทะวัจธรรมิโน ไว้มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิพุธชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอูปสโมสุมสขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตสตามรันติจะสัตทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มัริงสุจัมกมริสเดที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะถืว่หังมริษามิ เราก็จับตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอตะสังสะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย <c oughs> ปรสวดเม่ตายยางกิจจิยังกินจิอุสลังกัมมังสัพพิหิพัตเตหิกตังปุญญโนอัุโมทันตุสุนันตุโคนโตเยเทวะอัสมิงทานเนอธิกตาทีขายุกาสัาตตาโหตุสุกิตาโหตุตุขาปะมินจตุ มาตาปิตาสุกิตาโหนตุตุขาปรมัญจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุตุขาปรมัญจันตุสัพเพอัญยาติกาสุกิตาโหนตุตุขาปรมัญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุตุขาปรมัญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายสุกิตาโหนตุตุขาปรมัญจันตุสัพเพนักขตาสุกิตาโหนตุตุขาปรมัญจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุ ทวดนะโมโพธิสโตคกันติมายะอิอิะวะนะโมโพธิสโตคกันติมายะอิปิะกวะนะโมโพธิสโตคันติมายะอยิปิะกวะปติทานคถายาเทวตาสันติวิหารกวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตตหิงต,ห,งตหิงตาธรรมัตานีนะพวันตุป,ปูจิตา สโสตินกัลนเตทะวิหาระมันทะเลเทราจักัชานวกาจัตพิโวสารานิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจัเจสนิขมาจัอิสราสปานาปูตาสุกิตาภวันุเตชราผู้ชาเยปิจัอันทสัมภวาสังเสทิจตาอัตโวปปาติกานิยานิกลงธรรมวรงปฏิจเตสเปปิทุขสักรกุตุสังขยางถาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมมัทธราจุกรุคา สัมโคโหตุสัคโควะอัถายะจกริตายะจกรมเหลักขตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนผู้ติมสัมปาปุเนยมะทมเมอภิยบป,ปะเวทเิเตปสรนาโหนตุสัพเพปิปาริโนผู้ตั้งศาสเสนสัมมาทาราังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัตตุพุทธิภาวยะสตานังสัพพิทังเดตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตรชังพิจังรับกันติปุตตะกัง เอวังธรรมเมนะราจานาประชังรักขันตุสัพพทาเทวยาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขาพยาปตตาเจนิพยาโสกัปัตตาเจนิโสก้โผลตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจามหิตสามพัตตาบุญจะสมามประทังสัเพเทเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปฏิสิทธิยาทานางท่านตุสัายาสีลังหลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุขจตุเทวตากตาโหตุสัพพังสุมังขันังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทานุภาเวนะโสติอุติปันตรัง โอตุสัพพังสุมังคะรังระคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีบนตุนิอันตรังโอตุสัพพังสุมังคะรังระคันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีบนตุนิอันตรังสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกานันจะยำพะลังอรหันตานันจะเจเจนะัะขังพันนามิตัปโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกานันจะยำพะลังอรหันตานันจะเจเจนะัะขังพันนามิตัปโส ตพเพุทธาพระปตปตาปเจกนันจะยังพลังรันตานันจเตเจนะรักขังปัญนานิตรปโสตัพเพุทธาพระตปตาปเจกนันจะยังพลังอรันตานันจเตเจนะรักขัปัญธามิตรปโสตัพเพุทธาพระปัตปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขังปันนามิตรปโสตัพเพุทธาพระตปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขังปันนามิตรปโสตัพเพุทธาพระตปตาปเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเจนะลักขังปานามิสสะโสตาเปพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเจนะลักขังปานามิสสะโสตาเปพุทธาพระรัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเจนะลักขังปานามิสสะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญสมที่พรเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนี้ข้าพเจ้าขอร้องกราบทิศถวายเป็นพระราชศูกย์แด่สมเด็จพระนางเจ้าสศริกิจพระมเหราชินีนาธพระมเหมาาชนุนมณีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออนิสงแห่งบุญศลน,นี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่ข้าพปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อื่นอันสุจริตมั่นคงเป็นสามารถอาชีพบริชอบธรรมคำว่าไม่มี มีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งคุสมเด็จพระสัมมาสัมสพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความมีงามตลอดกาลและนานทั้งขอเทสเจวดลาทั้งหลายผู้ได้อัตมุทนาสาธุการในบุณสมนี้โปรดปฏิปัะสาตยพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคล ทั้งป่วงที่สามสิ่งอมัมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและอิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันวยผมให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบของและบูชาทุกประการทืน